สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Tom review เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้มีส่งงานคุณจตุพลนะครับ วันที่ 29 เดือน 8 67 นะครับ ก็คุณจตุพลนี่มีสั่ง ลูกRWS ไปด้วยนะครับ อันนี้ลูกนอกครับ เหมือนเดิมนะครับผม สตีเว่นเบอร์ 2 นะครับ ของใหม่มือหนึ่งนะครับ ครับผมก็เหมือนเดิมนะครับ สอบถามได้ครับ ID Line tom แล้วก็รีวิวนะครับ หลังทอมมีจุดนะครับ แล้วค่อยต่อด้วยรีวิวนะครับ ไม่งั้นหาไม่เจอนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ